น้องแซลลี่นะครับ น้องมาอาบน้ำตัดขน เจ้าของอยากได้ทรงขนสั้นหน่อยนะครับ ไม่เอาทรงมาตรฐานค็อกเกอร์แล้ว งั้นเดี๋ยวเราตัดให้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง แซลลี่ เสร็จแล้วนะครับ น้องแซลลี่ น้องค็อกเกอร์นะครับ มาอาบน้ำตัดขน เป็นทรงขนสั้นหน่อยนะ เพื่อที่จะดูแลง่าย ลดขนพันกันนะครับ ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงด้วย ลดการสะสมความชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ผื่นแดงคันที่ผิวหนังนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดี